ที่ว่าปุ๋ยฟอสฟอรัสใส่เยอะไม่ได้ก็ใส่เยอะมาตลอด แล้วตกลงจะต้องใส่เท่าไหร่ ใส่ยังไงดี จะรู้ไหมเนี่ย ก็ธาตุฟอสฟอรัสมันเป็นธาตุที่จำเป็นต่อพืชแล้วทำไมถึงใส่เยอะไม่ได้ล่ะธาตุตัวนี้เป็นธาตุอาหารหลักที่จำเป็นต่อพืชพอๆกันกับไนโตรเจนแล้วก็โพแทสเซียม ธาตุตัวนี้พืชขาดไม่ได้ค่ะ ถ้าขาดไปแล้วพืชเขาก็จะเกิดอาการ ให้ผลผลิตน้อยพืชไม่สมประกอบโดยเฉพาะพืชที่ให้ดอกและผล จริงๆมันก็มีผลต่อการงอกของรากแล้วก็มีผลต่อการเจริญของใบด้วย ถ้าขาดธาตุตัวนี้ไปรากก็จะไม่เดินใบจากสีเขียวก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีม่วง สรุปก็คือธาตุตัวนี้มีผลต่อการเจริญของใบดอกและผล แล้วถ้าเกิดว่าใส่เยอะจะเหมือนธาตุไนโตรเจนไหมที่ใส่ไปแล้วพืชจะกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ดูใบ ใส่ฟอสฟอรัสเยอะดอกน่าจะดีและดกด้วย เดี๋ยวๆค่ะ มันคนละเรื่องกัน ถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสเยอะเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ เนื่องจากปุ๋ยตัวนี้เนี่ยค่ะ เคลื่อนที่ในดินไม่ได้ จะดูดซึมเข้าสู่ต้นก็ต่อเมื่อเจอกับรากฝอยเท่านั้น ใส่ไปเยอะก็เลยตกค้างในดินเนื่องจากเขาไม่หายไปเหมือนธาตุไนโตรเจน ซึ่งธาตุไนโตรเจนเนี่ยต้องหาที่ยึดไว้แต่ฟอสฟอรัสเนี่ยไม่ต้องยึดก็อยู่ค่ะ ถ้าใส่มากเกินไปธาตุฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะไปทำปฏิกิริยาหรือว่าล็อกกันกับธาตุตัวอื่น ทำให้ธาตุตัวอื่นทำงานไม่ได้แถมตัวเองก็ยังไม่ทำงานอีก ก็เลยเป็นว่ายิ่งใส่ปุ๋ยตัวนี้เยอะทำให้ดินเสียเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ แล้วพอดินเสียเราก็ไม่รู้หรอกว่าดินเสียก็เลยกระหน่ำใส่เข้าไปใหญ่เลย ยิ่งใส่ก็ยิ่งเปลืองแล้วก็ยิ่งเสียไปอีก ในดินที่เป็นด่างธาตุตัวนี้ก็จะไปเกาะกับแคลเซียมแมกนีเซียม ในดินที่เป็นกรดเขาก็จะไปเกาะกับพวกจุลธาตุ และทีนี้คำถามก็คือตกลงควรจะใส่เท่าไหร่ดี ข้อมูลนี้อ้างอิงจากสำนักงานวิจัยการเกษตรนะคะ เขาบอกว่าในดินปกติเนี่ยจะมีธาตุฟอสฟอรัสอยู่ในดินอยู่แล้ว ในรูปของการตกตะกอนอยู่ในรูปของหินฟอสเฟต ซึ่งธาตุพวกนี้เนี่ยยังทำงานไม่ได้ค่ะ วิธีการทำให้ธาตุตัวนี้ทำงานได้ก็คือ หนึ่ง พี เอช ต้องอยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า จนถึง หกจุดห้า สอง ก็คือการทำให้ดินกลับมาสมบูรณ์ด้วยวิธีการเติมจุลินทรีย์ในดิน ปุ๋ยหมัก น้ำหมัก ปุ๋ยชีวภาพ เติมได้หมดเลยค่ะ เขาทดลองจากพืชที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ย เอามา หนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็เอามาวิเคราะห์ปรากฏว่ามีธาตุไนโตรเจนเนี่ยมี ห้าจุดแปด กรัม มีธาตุฟอสฟอรัส หนึ่งจุดห้า กรัม โดยสัดส่วนแล้วเนี่ยธาตุไนโตรเจนก็จะมีอยู่ ห้า ส่วน ส่วนฟอสฟอรัสก็จะมีอยู่ หนึ่ง ส่วนค่ะ ไนโตรเจน ห้า ส่วน ฟอสฟอรัส หนึ่ง ส่วน สรุปก็คือไนโตรเจนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ไป ห้า ฟอสฟอรัสเราก็ควรปรับสัดส่วนเหลือ หนึ่ง นี่คือสูตรที่เราควรจะเอาไปเลือกปุ๋ยที่เราจะใส่ มีทั้งแบบแม่ปุ๋ยที่เอามาผสมเอง และเป็นแบบปุ๋ยตัดต่อผสมที่ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ แค่ฟอสฟอรัสลดลงจากไนโตรเจน สี่ เท่า ส่วนใครไม่มั่นใจไม่แน่ใจในสิ่งที่พูดมา มีอีกหนึ่งวิธีที่ควรจะทำค่ะ ก็คือนำดินใต้โคลนนี่แหละค่ะนำไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาวัดให้ ได้ค่าตัวนี้มาแล้วก็จะรู้เลยค่ะว่าดินของเราเนี่ยควรจะใส่อะไรและควรจะลดอะไร แล้วก็จะได้ปรับให้ถูกสูตร หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ